สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้พบกับ Teacher ปอกแป๊กนะครับ รายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เราเรียนเรื่องระบบสืบพันธุ์ของเพศชายนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับ จาก DLTV ด้วยนะครับ มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ครับเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ต้องขออนุญาตใช้สื่อการเรียนการสอนนี้นะครับ เพื่อการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเทศบาลตำบลหัวทะเลครับ ระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับ ไปดูกันฮะ ระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับ ในร่างกายของเราก็จะมีระบบต่างๆนะครับ ในหัวข้อนี้เรียนเรื่องระบบนี้นะครับ ระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับ นักเรียนจะได้เรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ นักเรียนอ่านไปพร้อมกับ teacher นะครับ ข้อ 1 อธิบายหน้าที่ของอวัยวะของระบบสืบพันธุ์เพศชาย 2. เห็นความสำคัญของระบบสืบพันธุ์เพศชาย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหญิงหรือนักเรียนชายก็ต้องเรียนเรื่องนี้นะครับ รู้ไว้นะครับ เรื่องระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับ ในระบบต่างๆนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ อย่างที่ 1 นักเรียนต้องได้เรียนระบบสืบพันธุ์ละนะครับ อย่างที่ 2 ระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ เรียนไปบ้างแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็ระบบหายใจนะครับ นั่นเองครับมีคำถามครับ การสืบเชื้อสายของมนุษย์นะครับ ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ นักเรียนคิดว่าเกิดจากระบบใดฮะ คิดว่าเกิดจากระบบใด มีให้เลือก 3 อัน ระบบสืบพันธุ์ ระบบไหลเวียน ระบบหายใจ แน่นอนว่ามันก็ต้องเป็นระบบสืบพันธุ์ใช่ไหมครับ ต่อไปครับ นักเรียนคิดว่าระบบสืบพันธุ์เกิดจากเพศอะไรฮะ เพศก็จะมีเพศชายกับเพศหญิง ใช่ไหมครับ เกิดจากเพศอะไรบ้างครับ เพศชายฝ่ายเดียวได้ไหม มีแต่เพศชายปุ๊บมีลูกเลย หรือเกิดจากเพศหญิง เพศเดียวแล้วก็มีลูกเลยได้ไหม ไม่ได้ครับ ต้องเกิดจาก 2 เพศร่วมกันนะครับ ไปดูรูปภาพนี้ครับ ระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับ หลักๆเลยก็จะมีตัวอสุจินะครับ หลั่งออกมาเพื่อจะไปผสมกับไข่นั่นเอง กับระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงนะครับ ที่อยู่ในตัวของผู้หญิงนะครับ แต่ในหัวข้อในวันนี้นะครับ เราเรียนระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับ ไปดูกันว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง และนักเรียนต้องเห็นความสำคัญด้วยนะ การดูแลรักษานะครับ มาดูตรงหัวข้อนี้ครับ ระบบสืบพันธุ์เพศชายจำไว้นะครับ จะมีอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอก และอวัยวะสืบพันธุ์ภายในครับ มีภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ ไปดูวิธีการสังเกตครับ รูปภาพนี้ครับ คือ ระบบไม่ใช่ระบบอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกของเพศชายนะครับ ภายนอกมีอยู่2อย่างเท่านั้นเองก็คือ องคชาต นะครับ หรือถุงอัณฑะอีกอย่างหนึ่งนะครับมี2อย่างนะครับ มีองคชาตแล้วก็ถุงอัณฑะนะครับ องคชาตก็จะเป็นลักษณะยาวๆออกมานะครับ ถุงอัณฑะนะครับ ก็จะอยู่บริเวณตรงกลางด้านล่างนะครับ มี2อย่างนะภายนอกมีองคชาตกับถุงอัณฑะครับ องคชาตนะครับหน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือนำพาอสุจินะครับผ่านเข้าปากมดลูก ของผู้หญิงเนี่ย เพื่อการปฏิสนธินะครับ ต่อไปครับ ถุงอัณฑะครับ ทำหน้าที่รักษาอุณหภูมิให้เหมาะสม ต่อการสร้างอสุจิครับ จำไว้นะครับถุงอัณฑะนะครับมีหน้าที่รักษาอุณหภูมิให้เหมาะสม ต่อการสร้างอสุจิครับ กลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ องคชาตทำหน้าที่ นำพาใช่ไหมครับนำพาผ่านเข้าไปในยัง ปากมดลูกนะครับของเพศหญิงนะ ต่อไปถุงอัณฑะรักษาอุณหภูมิต่อการสร้างอสุจิจำไว้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ภายนอกแล้ว ทีนี้มาดูภายในครับ อาจจะมีเยอะหน่อยนะครับแต่จะมีตัวหลักๆให้นักเรียนจำ นะครับ อย่างที่หนึ่งครับ ท่อนำอสุจิครับ ท่อนำอสุจิ นะครับก็คืออยู่ในส่วนนี้นะครับตามรูปภาพนะครับ ท่อปัสสาวะนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว teacher ไปอธิบายว่ามันทำงานยังไง ทางขวามือ กระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปถุงสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าที่คืออะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมลูกหมากครับ อยู่ตรงนี้ครับ ต่อมคาวเพอร์สครับ ตัวนี้ครับเล็กๆนิดเดียวเองครับ ต่อไปครับหลอดเก็บอสุจิครับ อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็อัณฑะครับ อยู่ตรงนี้ครับ อัณฑะสังเกตว่าอัณฑะ คืออยู่ภายใน แต่ถ้าถุงอัณฑะอยู่ภายนอกนะครับถุงอัณฑะจะอยู่ภายนอกสังเกตเห็นได้ข้างนอกนะครับ ถ้าอะไรที่อยู่ข้างในเนี่ยเรามองไม่เห็นนะครับจะเป็นอวัยวะโครงสร้างภายในเนี่ยเรามองไม่เห็นจะเป็น ระบบ ภายในนะครับเป็นอวัยวะภายในนั่นเองนะ มาดูอย่างแรกครับ ท่อนำอสุจินะครับท่อให้นึกถึงท่อที่เป็นยาวๆนะท่อยาวๆสีม่วงตรงนี้นะครับ หน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือเป็นทางผ่านของอสุจิเข้าสู่ท่อปัสสาวะ ถามว่า อสุจิออกมาจากร่างกายเนี่ยออกมาเนี่ย จากท่อไหนนะครับ คำตอบก็คือท่อปัสสาวะนะครับออกท่อเดียวกันเลยนะครับ ท่อปัสสาวะนะครับออกได้ทั้งปัสสาวะนะครับที่เป็นฉี่นี่แหละนะถ้าพูดภาษาบ้านๆแล้วก็เป็นท่อที่เป็นทางผ่านทางออกท่อไม่ใช่เป็นทางออกของอสุจิด้วยนะครับ แต่หน้าที่ของท่อนำอสุจินะครับอย่าสับสนนะ ท่อนำอสุจิ เป็นทางผ่านของอสุจิอสุจิมาจากไหนมาจาก อัณฑะนะครับ มาจากอัณฑะแล้วก็ออกมาจากอัณฑะเนี่ยตามนี้มาเลย เข้าไปสู่ กระเพาะปัสสาวะไม่ถึงกับกระเพาะปัสสาวะ ไม่เข้ากระเพาะปัสสาวะนะแต่ผ่านมาท่อปัสสาวะเพื่อออกจากร่างกาย เอาใหม่นะ ท่อนำอสุจิ เป็นทางผ่านของอสุจิที่มาจากอัณฑะ ไปเรื่อยๆเนี่ย ไปทางท่อนำอสุจิ แล้วออกไปทาง ท่อปัสสาวะอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ ไปต่อครับ ต่อไปครับ ถุงสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ ถุงนี้มีหน้าที่อะไรให้จำไว้ว่า สร้างอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงอสุจิ อสุจิเนี่ยเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับมันจะดุกดิกดุกดิกได้นะครับที่มาจากอัณฑะเราเนี่ย แล้วก็นะครับจะมีถุงสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิอยู่ตรงนี้นะครับถุงสร้างเดี๋ยวที่จะซูม ถุงสร้างน้ำเลี้ยงอสุจินี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถุงสร้างน้ำเลี้ยงจะอยู่ตรงนี้ ตอนแรกเนี่ยอสุจิอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วออกมาทางท่ออสุจิ แล้วจะมีถุงสร้างน้ำเลี้ยงเนี่ยอยู่ตรงนี้เพื่อสร้างน้ำเลี้ยงให้อาหารนะครับอสุจิให้มีชีวิตอยู่ได้ นะครับให้มีชีวิตอยู่ได้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปสู่ ปากมดลูกของผู้หญิงนะครับ เพราะฉะนั้นถุงสร้างน้ำเลี้ยงจำไว้ว่าสร้างอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงอสุจิครับ ต่อไปนะครับ ต่อมลูกหมากครับ ต่อมลูกหมากอยู่ตรงนี้ครับนี่ต่อมลูกหมากนะครับ อยู่ใกล้ๆกับบริเวณกระเพาะปัสสาวะนะครับ ทำหน้าที่ สร้างสาร ที่มีฤทธิ์เป็นเบสอ่อนๆ เพื่อล้างความเป็นกรด ในท่อปัสสาวะ และช่องคลอดครับ จะอธิบายอย่างนี้ว่าในท่อปัสสาวะเนี่ยนะครับทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยจะมีความเป็นกรดด้วย เพราะฉะนั้นต่อมลูกหมาก จะมีหน้าที่สร้างสารที่มีฤทธิ์เป็นเบสเพื่อ ล้างความเป็นกรด ในท่อปัสสาวะและช่องคลอด ทำให้อสุจิมีชีวิตอยู่ได้นั่นเองนะครับต่อมลูกหมาก สร้างสารที่เป็นเบสนะจำเท่านี้พอ ต่อมลูกหมากสร้างสารที่เป็นเบสนะครับทำให้อสุจิมีชีวิตอยู่ได้นะครับล้างความเป็นกรดนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อมคาวเพอร์ครับ อยู่ตรงนี้ครับจะเป็นเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างใต้ต่อมลูกหมากอันนี้ต่อมลูกหมาก ต่อมคาวเพอร์นะครับอยู่ตรงนี้ครับ มีหน้าที่ สร้างสารหล่อลื่นเพื่อผสมกับอสุจิครับ จำไว้ว่าคาวเพอร์ สร้างสารหล่อลื่นครับ เพื่อผสมกับอสุจินะครับทำให้อสุจิเนี่ยมีความลื่นนะครับ จะมีความลื่นทำให้สามารถ ว่ายน้ำแหวกว่ายนะครับเข้าไปสู่ รังไข่ได้ง่ายขึ้นนะครับนั่นเองนะครับถ้าไม่มีเลยเนี่ย มันจะเดินทางได้ยากนะครับมันไม่ลื่น มันไม่ไหลลื่นนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ หลอดเก็บอสุจิครับ หลอดเก็บอสุจิเนี่ยอยู่ในอัณฑะนะครับจำไว้นะครับ หลอดเก็บอสุจิอยู่ในอัณฑะครับ ทำหน้าที่เป็นที่เก็บพักตัวอสุจิครับชั่วคราว เพื่อให้อสุจิโตเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นหลอดเก็บอสุจิเดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับ หลอดเก็บอสุจิอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้นะฮะ เป็นตัวที่ เมื่ออัณฑะสร้างอสุจิขึ้นมาแล้วจะมาพักแถวๆนี้ก่อนเพื่อให้อสุจิเจริญเติบโต นะครับเมื่อเจริญเติบโตและพร้อมสืบพันธุ์แล้ว ก็จะค่อยออกมาใช่ไหมครับ เพราะงั้นหลอดเก็บอสุจิจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นหยักๆตรงนี้นะครับ เป็นที่เก็บพักตัวอสุจิทำให้อสุจิโตเต็มที่นั่นเองครับ ต่อไปครับอัณฑะครับ ผลิตอสุจิและฮอร์โมนเพศชายครับ เพราะงั้น ตรงนี้เหมือนกล่องดวงใจของเรา ของ <laughs> เด็กชายของเรานะครับ ผลิตอสุจิและฮอร์โมนเพศชายเพราะงั้นรักษาดีๆนะครับตัวนี้แหละ ผลิตอสุจินะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วตอนนี้จะมีใบงานเดี๋ยวไปอธิบายอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่ แรกเลยว่า มันเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าให้ teacher อธิบายใหม่นะครับเดี๋ยวขอเริ่มจาก จุดเริ่มต้นของมันนะครับ มันจะเริ่มจากตรงนี้ครับ อัณฑะครับ อัณฑะสร้างอะไรนะ สร้างอสุจิ สร้างเสร็จแล้วเก็บไว้ไหนเก็บไว้ในถุงผลิตอัณฑะ ตรงนี้จำได้ไหมถุงผลิตอัณฑะ ตรงนี้อัณฑะ เอ้ยถุงเก็บสิขออภัยถุงเก็บอัณฑะนะครับนี่คืออัณฑะ ผลิตอสุจิ และฮอร์โมนเพศชาย ต่อไปก็จะไปที่หลอดเก็บอสุจิตะกี้ที่เชื่อพูดผิด <laughs> เป็นหลอดเก็บอสุจินะครับ เป็นพักฟื้นก่อนนะครับเฮ้ยฉันสร้างมาแล้วนะอสุจินะเฮ้ย แล้วก็มาพักอยู่ตรงนี้ครับพักแป๊บหนึ่งเพื่อให้โตก่อนนะครับ อย่าห้าวนะครับ ให้โตก่อนนะครับค่อยออกไปนะครับ พอโตเสร็จปุ๊บไปไหนต่อครับ มาตามท่อสิครับพี่น้องครับ มาตามนี้เลยนะครับ เอาใหม่นะครับ สร้างอสุจิ เก็บไว้ในหลอด โตสักหน่อยปุ๊บ ออกมาจากท่อครับ ปึ๊บออกมาจากท่อ นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะลืมเหมือนกัน ถุงสร้างน้ำเลี้ยงอสุจินะครับ เอาใหม่นะ อสุจิมานี่ครับ เก็บไว้ในหลอดเก็บครับ ออกมาตามท่อครับ ผ่านตรงนี้ครับมีถุงน้ำเลี้ยงเพื่อสร้างอาหารครับไปรับอาหารก่อน โตละเกิดมาแล้วไปรับอาหารแป๊บหนึ่งแวะมารับอาหารก่อน จะได้เจริญเติบโตได้นะครับ แล้วก็มีต่อมลูกหมากด้วยครับ ล้างความเป็นกรดนะครับ แล้วก็ไปไหนต่อ นะตะกี้ท่อนำ โอเค นี่แล้วก็มาตรงนี้ครับ มีต่อมคาวเปอร์สครับสร้างสารหล่อลื่นใช่ไหมครับ แล้วก็ ออกไปยังท่อปัสสาวะนะครับออกไปท่อปัสสาวะนะครับ ใช้ท่อเดียวกันนะครับท่อ เขาเรียกว่าท่อนำอสุจิเนี่ยนำอสุจิออกจากอัณฑะเฉยๆนะครับแต่ถ้าออกจากร่างกายใช้ท่อปัสสาวะโอเคไหมครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใบงานของเรานะครับที่ให้ทำในวันนี้นะครับ teacher ได้มอบให้กับ คุณครูพาสนะครับ teacher พาส ใส่ลงในใบงานของเราแล้วนะครับ ไปดูคำสั่งครับ เขาบอกว่าใบงานที่1นะครับเรื่อง การทำงานของระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับ ร่างกายของฉันทำงานอย่างไรนะครับระบบสืบพันธุ์เพศชายวิชาสุขศึกษานะครับ คำชี้แจงครับ ให้นักเรียนวิเคราะห์การทำงานของระบบสืบพันธุ์เพศชาย ในตารางด้านล่างโดยระบุส่วนประกอบ และหน้าที่ของอวัยวะนั้นๆให้ถูกต้องและสมบูรณ์ครับ อวัยวะสืบพันธุ์เพศชายมีอะไรบ้างเมื่อสักครู่นี้เรา ได้เห็นว่ามันมีอะไรนะ องคชาตใช่ไหมครับ มี อัณฑะนะครับที่เป็นอวัยวะภายนอกใช่ไหมครับแล้วก็มีภายในด้วยนะเขียนให้ครบนะครับ ทั้งภายนอก และภายใน ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวจะมีให้ดูไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยจำไม่ได้นะครับ ไปดูตรงนี้ครับอันนี้คือภายนอกให้นักเรียนเขียนตรงนี้คำว่าองคชาต ลงไปตรง ช่องที่1ตรงนี้คือองคชาตบรรทัดที่1เลยนะครับองคชาต มันเป็นภายนอกใช่ไหมแต่เขียนไปเลยนะครับ และเขียนหน้าที่ของมันตั้งแต่ตรงนี้ครับ นำพาอสุจิ ผ่านเข้าปากมดลูกเพื่อการปฏิสนธินักเรียนก็เขียนตรงนี้ครับ นำอสุจิ ผ่านเข้าปากมดลูกเพื่อการปฏิสนธิพยายามเขียนให้พอไม่พอก็ลงมาอีกบรรทัดหนึ่งก็ได้ครับ ภายนอกต่อไปภายนอกอีกอย่างหนึ่งมี2อย่างใช่ไหม จะมีองคชาตและถุงอัณฑะนักเรียนเขียนถุงอัณฑะลงไปข้อที่2ใช่ไหมครับ แล้วก็เขียนหน้าที่ลงไปรักษาอุณหภูมิ ให้เหมาะสม ต่อการสร้างอสุจิครับ ไม่ทัน stop ไว้นะครับที่จะไปข้อต่อไปนะฮะ ต่อไปเป็นภายในครับอย่างแรกครับ ท่อนำอสุจิครับ ให้เขียนหน้าที่ของเขาว่า เป็นทางผ่านของ อสุจิ เข้าสู่ท่อปัสสาวะ ทางผ่านของอสุจิ เข้าสู่ท่อปัสสาวะครับ ข้อต่อไปครับ ถุงสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิครับ สร้างอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงอสุจิครับ ต่อไปครับ ต่อมลูกหมาก สร้างสารที่มีฤทธิ์เป็นเบสอ่อนๆ เพื่อล้างความเป็นกรด ในท่อปัสสาวะ และช่องคลอด สต็อปไว้นะ ต่อไปครับ ต่อมคาวเพอร์สครับ สร้างสารหล่อลื่นเพื่อผสมกับอสุจิครับ ต่อมคาวเพอร์ส สร้างสารหล่อลื่นเพื่อผสมกับอสุจิครับ ต่อไปครับ หลอดเก็บอสุจิ เป็นที่เก็บพักตัวอสุจิชั่วคราว เพื่อให้อสุจิ โตเต็มที่ ต่อไปครับ อัณฑะเขียนดีๆนะทอมอนโทนะครับ ทอมอนโทนะ อัณฑะ ผลิตอสุจิ และฮอร์โมนเพศชาย เพราะงั้นถ้ามีข้อสอบถามว่า อวัยวะ เพศชายใดที่ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนเพศชาย ตอบไปเลยครับอัณฑะนะครับ จบแล้วนะครับ มีเท่านี้นะครับนักเรียนลอง stop ดูแล้วก็เขียนไปนะครับง่ายๆครับ แต่ว่าต้องจำไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ทำความเข้าใจว่าเฮ้ยมันเริ่มจากตรงไหน เริ่มอสุจิผลิตที่ไหนผลิตอยู่ในถุงอัณฑะใช่ไหมครับ แล้วก็อยู่ มาเก็บไว้อยู่ในหลอดเก็บอสุจินะครับ แล้วก็ส่งผ่านมายังท่ออสุจิเข้าสู่ท่อปัสสาวะ ก่อนเข้าสู่ท่อปัสสาวะก็มารับอาหารก่อนนะครับ แล้วก็ ต่อมลูกหมาก แล้วก็มีต่อมคาวเพอร์สครับสร้างสารหล่อลื่นนะครับ แล้วก็ออกสู่ ท่อปัสสาวะนั่นเองนะครับ สรุปบทเรียนนะครับ อวัยวะสืบพันธุ์เพศชายจะแบ่งออกเป็นทั้งอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกและอวัยวะสืบพันธุ์ภายใน โดยมีหน้าที่การทำงานเนี่ยแตกต่างกัน และมีความสำคัญต่อระบบสืบพันธุ์อย่างมาก ในการดูแลระบบสืบพันธุ์ของเราก็ล้างให้สะอาดนะครับล้างให้สะอาด แล้วก็ดูแลให้ดีๆนะเปลี่ยนกางเกงในด้วยนะครับทุกวันนะครับอย่าไปใส่กางเกงในซ้ำๆนะครับอาจจะเกิดเชื้อโรคเชื้อราได้นะครับอาบน้ำให้สะอาดนั่นเองนะครับ แล้วก็พยายามอย่าให้อะไรไปกระทบกระทั่งนะครับกล่องดวงใจของเรานะครับถุงอัณฑะของเรานะครับ ไม่งั้นจะมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมาก นะครับมันอยู่ใกล้กับ ท้องของเรานี่แหละนะครับอย่าพยายามไปกระทบกระเทือนอย่าไปเล่น กันเดี๋ยวเจ็บไข่ดันนะครับ <laughs> ภาษาชาวบ้านเนาะวันนี้นะครับการบ้านมีเท่านี้นะครับการบ้านมีเท่านี้นะครับ ก็คือ ใบงานนะครับใบงานนี้นะครับเรื่องการทำงานของระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับทำเสร็จแล้วก็ อัปโหลดรูปภาพหน่อยนะครับลงใน อัลบั้มกลุ่มไลน์ของเรานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับ teacher ก็จะคอยตรวจแล้วก็คอยดูแลนะครับเป็นห่วงนักเรียนคนที่ไม่ค่อยมาเอาใบงานแล้วก็ไม่ค่อยเรียนเข้าเรียนเลยนะครับ พยายามหน่อยนะครับเรียนตามไม่ทันคะแนนทุกอย่างใบงาน นะครับมีคะแนนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงการระบาดของโควิดเนี่ย นักเรียนควรที่จะทำงานส่งทุกครั้ง ไม่ใช่ไปวิ่งเล่นหรือว่าระเหอลอยชายลืมไปเลยว่าเคยเรียน ไม่ได้นะครับ ทุกใบงานมีความหมายทั้งนั้นมีคะแนนนะครับ ถ้าไม่มีคะแนนนักเรียนอาจจะได้ทำใบงานเนี้ยซ้ำอีกครั้งหนึ่งทั้งๆที่เพื่อนๆเนี่ย เรียนจบกันไปหมดแล้วนะครับ นักเรียนก็จะเสียเวลากลับมาอีกเพราะงั้นเรียนพร้อมๆกันเถอะครับทำไปพร้อมๆกันนะครับ ที่เชื่อว่านักเรียนเนี่ย สามารถเรียนได้นะครับ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องช่วยๆกันนะครับ เรียนดีกว่าไม่เรียนเลยนะครับดีกว่าไปทำอย่างอื่นนะครับนักเรียนมาเรียนให้เสร็จก่อนนะครับทำงานให้เรียบร้อยแล้วค่อยไปเล่นไปทำกิจกรรมต่างๆของเรานะครับ ยังไงก็ขอนักเรียนดูแลตัวเองนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับกินร้อนช้อนกลางนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยเมื่อออกไปข้างนอกทุกครั้งนะครับเท่าที่จำเป็นถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนเลยอยู่บ้านนะครับวันนี้ที่เชฟบอกแป๊กนะฮะขอลาไปก่อนกับรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ